การส่งภาพทางไลน์แบบคุณภาพสูง ให้ภาพมีความละเอียด มีความคมชัด หลาย ๆ ครั้งนะครับที่เราส่งภาพให้เพื่อน ญาติ พ่อแม่พี่น้อง หรือเพื่อนที่เราทำงานด้วยกันนะครับ ส่งไปแล้วภาพไม่ชัด เพราะว่าการส่งภาพทางไลน์มันมีการบีบอัดข้อมูลอยู่ทำให้ภาพไม่มีความคมชัดอย่างที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นการส่งภาพคุณภาพสูง มีวิธีทำยังไงไปรับชมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เปิดไลน์ขึ้นมานะครับ จากนั้นไปที่แถบด้านล่างครับ กดไปที่หน้าหลักครับ เมื่อมาที่หน้าหลักแล้ว ให้ไปที่มุมขวาบน กดที่การตั้งค่าครับ จากนั้นให้เลื่อนหารูปและวิดีโอ จากนั้นกดไปที่คุณภาพรูปที่ส่ง จากนั้นให้เลือกความละเอียดสูง จากนี้ไปนะครับในการส่งภาพไป ภาพที่ส่งไปก็จะมีความละเอียดสูงแล้วนะครับ แต่การที่เราส่งภาพที่มีความละเอียด ความคมชัดสูงนั้นทำให้การส่งไปใช้เวลาเยอะกว่าปกติ และก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของผู้ใช้แต่ละคนด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ การส่งภาพทางไลน์แบบคุณภาพสูง ให้ภาพมีความละเอียด มีความคมชัด หลาย ๆ ครั้งนะครับที่เราส่งภาพให้เพื่อน ญาติ พ่อแม่พี่น้อง หรือเพื่อนที่เราทำงานด้วยกันนะครับ ส่งไปแล้วภาพไม่ชัด เพราะว่าการส่งภาพทางไลน์มันมีการบีบอัดข้อมูลอยู่ทำให้ภาพไม่มีความคมชัดอย่างที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นการส่งภาพคุณภาพสูง มีวิธีทำยังไงไปรับชมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เปิดไลน์ขึ้นมานะครับ จากนั้นไปที่แถบด้านล่างครับ กดไปที่หน้าหลักครับ เมื่อมาที่หน้าหลักแล้ว ให้ไปที่มุมขวาบน กดที่การตั้งค่าครับ จากนั้นให้เลื่อนหารูปและวิดีโอ จากนั้นกดไปที่คุณภาพรูปที่ส่ง จากนั้นให้เลือกความละเอียดสูง จากนี้ไปนะครับในการส่งภาพไป ภาพที่ส่งไปก็จะมีความละเอียดสูงแล้วนะครับ แต่การที่เราส่งภาพที่มีความละเอียด ความคมชัดสูงนั้นทำให้การส่งไปใช้เวลาเยอะกว่าปกติ และก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของผู้ใช้แต่ละคนด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ